โอเคครับยินดีรับทุกคนเข้าสู่รายการ Night Shadow TV นะครับ วันนี้อยู่กับผมเฟิร์สเช่นเคยนะครับอยู่ในเกม Attack on Titan นะครับ Wing of Freedom นะครับ โอเคครับ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานขออภัยนะฮะเนื่องจากติดปัญหาจากคอมจริงๆนะครับ แล้วก็เกมอื่นๆอีกด้วย โอเคครับ เราก็จะไปต่อกันเลยนะครับ โอเคครับ สองคนนี้ก็พูดกันไปนะครับ โอเคครับ เขาก็คุยกันไปนะครับ เราก็แปลไม่ออกเราก็ได้แค่ฟังนะครับ
マルコ、これで一緒に憲兵団に行けるな。内地での安全で快適な暮らしが待ってるぜ。
อ๋อ ดูเหมือนจะพูดกันเรื่องแบบว่าถามว่ามาโคอย่างเงี้ยจะเข้าร่วมสังกัดไหนนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ
ああ、王の近くで仕事ができるなんて光栄だ。
ก็มาโค จะพูดว่าเข้ากองสารวัตรหรือว่ากองรักษาการนี่แหละนะครับ ผมหรือไม่แน่ใจนะครับ แล้วมาโคก็บอกใช่ ใช่อะไรนั่นแหละ มันจะ
まだお利口さんをやってんのか？
อ๋อ มาโคจะเป็นกองไอ้นี่ครับ
言えよ本音を。
รักษาการนะครับ แล้วเมื่อกี้มาโคก็พูดว่าอะไรนะ จะรักษาคุ้มครองราชาอะไรประมาณนั้นนะครับ และอันไอ้แจนก็พูดว่าใช่อะไรนั่นแหละครับ
おいジャン、お前おかしいとは思わねえのか。巨人から遠ざかるために巨人殺しの技を磨くなんてよ。
พูดว่าเฮ้ยแจน ยังไม่ทันจะอะไรเลยนะ ก็คิดแต่เรื่องสุขสบายแล้วล่ะทั้งที่เกี่ยวพวกฆ่าไททันอะไรประมาณนั้นนะครับ
今さら何言ってんだ。これが現実なんだよ。俺のためにもこの愚策は維持されるべきだ。
อันนี้ผมแปลไม่โอ้โหขออภัยครับ
クズ野郎。
เอาแล้วเอาแล้ว เนี่ยจะแบบว่าเหมือนโกรธแล้วครับ
4 年前の作戦で人口の2割以上を失って答えは出たんだ。人類は巨人に勝てない。
มันจะพูดถึงเรื่องเมื่อ 20 ปีก่อนหรือว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจอะไรเกี่ยวกับ 20 ปี 20 อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็น 20อาจจะเป็นเอเลนติดเงิน
勝てないと思うから諦めるのか。
เอ้ยแจนติดเงินเอเลน 20 บาท
確かにここまで人類は敗北してきた。
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว โอเคครับ
それは巨人に対して無知だったからだ。負けはしたが得た情報はお前は何十万の犠牲で得た戦術の発達を放棄して内地に引きこもるのか。
อันนี้ผมแปลไม่ออก ที่ผมแปลไม่ออกจริง เหมือนจะเริ่มโกรธกันแล้วนะครับ
そんなに外。
เพราะว่า
俺は巨人を駆逐して。
เหมือนว่าแจนจะดูถูกอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่แจนต้องพูดมาก พูดนั่นแหละรำคาญจริง โอเคไปท่านผู้ชมแล้วก็ เดินทางสู่คาไลคลอยกันเถอะ
やった。
ก็มาคุยกับอามินนะครับ โอเคครับ ก็คุยกันเรื่องวันนี้นะครับ จะไปทำภารกิจกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไม่น่าจะเป็นตอนเด็กนะครับ
母さん！
แม่ นี่ก็สะเข้ามาช่วยกันแล้วก็ โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ไอ้ยักษ์นี่อีกแล้ว และแม่งแบบแถวนี้ไม่มียักษ์เลยนะผู้ชมนะ และแม่งเสือกบังเอิญเดินมาตัวเดียวด้วยนะ
逃げなさい、早く。ハンネス、
หนีเร็วเข้า
子供たちを連れて逃げて。
เหมือนจะบอกว่า เหมือนจะบอกให้นะ
見くびってもらっちゃ困るぜ。
ให้พาสองคนนี้หนีไปนะครับ แล้วบอกว่า ฉันจะไม่
確実に2人だけ助けるか、
หนีอะไร ฉันจะไม่หนีอีกแล้วอะไรประมาณนั้น
戦って全員助ける賭けに出るか。
ว่า ฉันจะช่วย
俺は。
เหลือตัวเองนะครับ บอกว่าฉันแล้วก็จะกลัว โอเคท่านผู้ชม นี่ต้องสู่รายการ Night Shadow TV นะครับ
こいつは さっきより大きいぞ。
ขออภัยด้วยเมื่อกี้อัดไปแล้วนะครับ
一人でやれんのか。
แต่โปรแกรมมันหยุดไปเองนะ ผมไม่รู้นะครับ ขออภัยด้วย ขออภัย ขออภัยจริงๆ ขอแบบไม่ธรรมดา ขอแบบโคตรขออภัยจริงๆท่านผู้ชม ก็ผมจะเล่าให้เราฟังแล้วว่าตอนนั้นมีอะไรบ้าง
エレン、
ก็คือเอเลนเนี่ยได้จบการศึกษานะครับ
一人で戦うなって教わっただろ。俺も一緒に戦うぞ。
มีการไปฐานฝึกหัด แล้วก็
私も行きますよ。
มียักษ์ไททันนั่นเข้ามานะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งให้เราฆ่านะครับ และหลังจากนั้นพวกมันก็ออกมานะครับ ให้เราฆ่าอย่างเงี้ยนะครับที่ผู้ชมเห็นนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ตอนนี้มันไม่ถ่ายให้ผมนะครับ ก็มีแค่นั้นแหละครับ
駆逐してやる。
คือให้ฆ่า
俺とサシャで奴の注意を引く。エレン、
ฆ่า
お前はうなじを狙え。
แล้วก็เอาเท่ๆเลย
行くぞ。
เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมให้ว่ายาพารามีสรรพคุณหลายอย่างมาก ยาพารานั้นสามารถแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ ใช่เหรอ นี่ถามตัวเองตอบเอง
コニー、サシャ、ありがとな。
คอนนี่ซาชาขอบคุณนะ
おう、
มีปัญหา
みんなでやればなんとかなるもんだな。
ไม่มีปัญหา คนร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนไอเลนเลยเหงื่อออก เชื่อเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมด
エレン、もういいだろう。壁に穴が開いちまったんだ。
เอเลนกำแพงมันพังแล้วทำไงดีเนี่ย
これ以上ここにとどまるのは無意味だ。
เยอะท่านเดี๋ยวมันก็เป็นอะไรช่างแม่ง
いや、まだもう一匹いる。
ไม่มันจะไม่เกิดขึ้นมาอีกอะไรมันนั้นหรือเปล่า คนนี้บอกเฮ้อ อ๋อเอเลนจะไปฆ่าตัวใหญ่ใช่ไหม ได้เลยเพื่อน
目標、壁外正面。
超大型巨人。
บอกว่ามีไททันตัวนั้นตัวเดียวนะครับที่พังกำแพงได้
マジかよ。
เอาจริงเหรอเนี่ย
これはチャンスだ。壁を壊せるのはあいつだけだ。あいつさえ仕留めれば。
มันบอกว่ามีไททัน ตัวนั้นเป็นไททันตัวเดียวที่พังกำแพงได้อะไรมันฉันจะแล้วมันจะต้องตายอะไรหรือเปล่า หมุนตัวทำเพื่อเอาเท่เอาเท่เอาเท่ ทุกคนต้องเข้าใจนะเพราะเขาคือพระเอก อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือมันโดดขึ้นมาแล้วก็
こいつさらに壁を壊す気だ。
จะเป็นภาพอย่างเงี้ยตัดแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมกด skip เพราะมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ตอนนี้ก็ เฮ้ยโอ้โหตาขาวแสดงว่าคนกลัวผี แสดงว่าคนขี้ขลาด คนขี้ขลาดตาขาวใช่ไหมเรา โอ้โห มึงเกรงใจคนสร้างบ้างเด้เฮ้ย ไม่มีการเกรงใจคนสร้างเลย แล้วทำยังไงอ่ะสู้ยังไง สู้ยังไง โอ้มันดีดไปหาไม่ได้ด้วยเลย สู้ยังไงสู้ยังไง สู้ยังไง เอาเอาเอา สู้ยังไงอ่ะใช้ปืนใหญ่อ่ะปืนใหญ่ปืนใหญ่เหรอ ใช้ปืนใหญ่ปะปืนใหญ่ก็ไม่ใช่ อ๋อ เอาวิสัทเฮ้ยเลนไปนู่นดิเลน โอ้ เข้าไปหาไม่ได้อ่ะ
俺はやれる。
คิดว่ามึงเจ๋งเหรอ คิดว่ามึงเอาชิบหายแล้ว อ้าวทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้
よし、固定砲台から砲撃を食らわせてやる。
โอ้ยเอเลนเหมือนจะใช้ปืนใหญ่แล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย ได้เวลา สลดของมึงแล้วไททัน60 เมตร ผู้ไม่เคยร้อนเพราะอะไรเพราะไม่มีที่อะไรหุ้มหนังเลย มา จะเอาใช่ล่ะมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ
でかい面しやがって。
ไหนไหนเล็งตรงไหน
いくらお前でも顔面に砲撃を食らえば少しは効くか。
ไปโลด เข้าไปที่หน้าหนึ่งกบฏ ยิงมัน
右腕を振りかぶった。あの腕を砲撃して
เดี๋ยวยิงไรยิงไรยิงไร
あいつの攻撃を防ぐ。
เดี๋ยวก่อน ทีหลังพูดอะไรก็ฟังไอ้สัส ทีหลังพูดก็ฟังบ้าง บอกว่าทำอะไรก็ทำตามคำสั่งนี้ บอกว่าอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆแล้วนะ
左腕を振りかぶったぞ。あの腕を砲撃して
แล้วนะมึงนะ
攻撃を阻止しねえと。
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิ มาดิ นี่มึงรู้ปะเนี่ยครับว่ามันแพงเนี่ยฮะกระสุนเนี่ยอยู่นิ่งเพื่อนเพื่อนอยู่นิ่งๆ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  ไปยิงลูกตายิงลูกตามัน
両腕を振りかぶった。両腕を砲撃して
เอ้ย
攻撃を食い止めてやる。
ยิงไปหนึ่งจุด อีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งจุดอย่าเพิ่งฟาดอย่าเพิ่งฟาด เอ้ยยิง เอ้ยสัตว์เอ้ยอยู่นิ่งดิ เอ้ย เอ้ยเข้าที่กระหม่อมตาหนึ่งที เข้าที่ลูกตาไปอีกหนึ่งที เข้าที่ไปอีกหนึ่งที อีกหนึ่งที อ่ะอีก ไหนไอ้นี่ยังไม่เลิกยังไม่เลิก ยัง ไม่เลิกยังไม่เลิกไง พูดไม่ฟังไงสัตว์พูดไม่ฟังไง บอกว่าอะไร บอกว่าอะไร เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
お前のせいで人類は
ไปหาไปซะ
逃さねえぞ。
ไปหาไปไอ้เหี้ย ยิงกระหม่อมหนึ่งที โอ้เขาให้ที่แขน ต้องร้องไม่ต้องร้องอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆคาดคะเน ดังหักดังหักไปดิเฮ้ย เออไอสัตว์ทำอะไรมึงทำอะไร ทำอะไรคิดด้วย Mission Success โอ้
やったぜ、うまくいった。
สำเร็จแล้ว เอาละครับ
呪い
เลนขึ้นไปแล้ว เอานี้แหละ
取った。
แกตาย เติมลมแป๊บ ตอนนี้ท่านกำลังเติมลมนะครับ ที่ทุกคนเห็นนะ เฮ้ยไม่สคริปต์เลย ร้อน ยิงสลิงเข้าไปแล้ว
いっけー！
อย่า วับ เพลงดับได้อย่างกระชับมาก
外した。
หายไปแล้วเลย เฮียไอ้สัสอันนี้ผมขอ skip นะเนื่องจากเมื่อกี้เสียงมัน delay นะครับ เคครับ rank S ครับ เลเวลขึ้นครับ เค ประดับปับประบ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 ับประปัม ปัมปะดัมปัม ปัมปัมปะดาปัม ปัมปัมปะดาปัม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและเอเลนขอตัว ลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ คืออย่าลืมกด Subscribe นะครับและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้ววันนี้ผมกับเอเลนและพรรคพวกของเอเลนและไททันข้างหลังอีก 2-3 ตัวขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ